ผมจะพยายามชี้แจงให้มากที่สุด แต่ว่าลงรายละเอียดเนี่ยมันยังไม่ได้ เพราะถ้าผมชี้แจงไปแล้ว สุดท้ายบทสรุป ไม่เป็นอย่างที่ผมชี้แจง ก็จะเกิดความเสียหายกับทุกภาคส่วน แต่ผมยืนยันได้ว่า รัฐบาลชุดนี้ ไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย และไม่ทำอะไรเพื่อคนคนเดียวโดยเด็ดขาด กรอบกฎหมายเป็นอย่างไรต้องเป็นไปตามนั้น
ท่านคะวันนี้เนี่ยสิ่งที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะทำให้กลายเป็นปัญหาน้ำผึ้งหยดเดียวจนกระทั่งคนไทยเนี่ยเกิดการปะทะกัน
น้ำผึ้งที่ไหนหยดเดียวน้ำผึ้งมีเป็นขวด
แสดงท่านท่านเห็นว่ามันอาจจะลุกลามมากกว่าน้ำผึ้งหยดเดียวเหรอคะหรือว่ายัง
ไม่มีฮะพวกที่ กำลังไม่เข้าใจพอชี้แจงพอเรื่องเสร็จก็เรียบร้อยหมดนะฮะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำไมไม่ให้ความจริงต่อสาธารณะเพื่อให้สาธารณะ
มันยังไม่ถึงเวลาคุณสมจิต
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอย่างร้อยตำรวจเอกกุลชัยก็บอกว่าเรื่องเหล่านี้ไม่เป็นความลับและคิดว่ารัฐบาลเนี่ยสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องเปิดเผยท่านมองความเห็นร้อยตำรวจเอกกุลชัยว่ายังไงบ้าง
เอานักการเมืองมันเห็นเหมือนกันได้ยังไงอ่ะ เห็นเหมือนกันเลือกตั้งก็ได้คะแนนเท่ากันนะเนี่ย
ถ้าถ้ามันไม่ใช่เรื่องความลับแล้วมีอะไรที่ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้
เรื่องความลับสิครับผมบอกมาตลอดเรื่องเนี้ย
ลับตรงไหนคะท่าน
ก็ลับสิครับเพราะว่ามันยังไม่แล้วเสร็จ
คือถ้าท่านทำแบบนี้เนี่ยจะถูกมองไหมคะว่ากำลังหักคอ
คุณสมจิต
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าจะต้องทำตามในสิ่งที่มีการถวายคำแนะนำไปโดยกระทั่งไม่มีการเปิดเผยสิ่งที่มีการถวายคำแนะนำจาก
นี่นี่คุณ อันนี้คุณพูดนะคุณกล้ามากนะเนี่ย
เรียน ท่านเรียนถามท่านนะ
ไม่ได้ถ้ายืนให้สัมภาษณ์ต่อไปคุณสมจิตอาจติดคุก
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
ท่านคะในในในส่วนการถวายคำแนะนำถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยการคัดกรองของคณะรัฐมนตรีควรจะต้องทำยังไง
แต่ผมไม่ตอบ ผมไม่ตอบ ผมไม่ตอบต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย
และความเหมาะสมและเหตุผลที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งในบ้านเมืองอยู่ในขอบข่ายที่จะพิจารณาด้วยไหม
ไม่มีอะไรขัดแย้งครับ ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
คือสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าไปเปิดในช่วงเวลาที่มันใกล้ถึงวันมหามงคลและมันเกิดปัญหาตามมาเนี่ยคอรมอจะรับผิดชอบไหมคะ
ไม่ใช่แต่แล้วคุณ คุณสมจิต ก็เป็นนักข่าวมานานนะ แต่ผมไม่อยากตอบว่า ก็อะไรที่มันยังเปิดไม่ได้แล้วผมจะเปิดได้ไงคุณถามผมไม่จนหรอก
ท่านท่านพูดในหลักเกณฑ์ก็ไม่ได้เหรอคะและถ้าเกิดว่าไปเกิดปัญหาในช่วงระหว่างมหามงคลเนี่ยท่านคิดว่าคอรมอจะต้องรับผิดชอบไหมคะ
แต่ ผมยัง อันนี้ก็เป็นคำถามที่ไม่น่าถาม
ท่านคะ
รู้สึกคุณกล้าจริงๆนะเนี่ย
ท่านคะ